อ่าก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านทุกคนก็ด้วยนะครับ ผมก็จะมาสอนตัดคลิปนี้ที่มันกระตุกแบบนี้นะครับ อ่าอันนี้ก็อืม ก่อนอื่นก็ ไปอัดคลิปมาก่อนนะครับ ก่อนก่อนกดท่าเผื่อไว้ประมาณห้าวิด้วยนะครับ สมมติผมผมอัดไปแล้วอ่ะอย่างเงี้ยปุ๊บ เผื่อสักพักหนึ่งเนี่ย เรากดท่านะครับ อันนี้แล้วแต่นะครับไม่ slow ก็ได้เลยจะเอาไป slow ก็ได้ เราก็ต้องเอาใช้แอป slow นะครับ อันนี้ผมจะสอนแบบรอบๆเลย คือผมจะเอาคลิปต้นฉบับ ที่ผมจะไปทำการกระตุกก่อนนะ ของคลิปนั้นแหละนี่ แล้วเราก็ mark mark ตามเบสของมันนะครับที่เราจะตัดคลิปเป็นช่วงกระตุก นี่ เสียงแดงนะ ทีนี้เรากดตัดนะครับ แล้วกดกดกดไปที่อันนี้นะครับผม กดไปนี่กด แล้วก็จิ้มที่แท็บวิดีโอแล้วกดอันนี้ นะครับผมนี่ แล้วกดไปแล้วก็ทำเหมือนเดิมไปเรื่อยๆนี่ ลูกศรชี้ไปด้านขวา แล้วกดตัดทำไปเรื่อย ทำจนครบนะครับ ตัดได้หมดอ่ะ อ่าทีนี้เราก็ ที่มาแท็บที่สองนะครับอันนี้คือท่อนแรกท่อนท่อนที่ยังไม่มีช่วงเบสช่วงที่จะเอาเราเราไม่ต้องการให้กระตุกนะครับ อ่าทีนี้เรากดมาเรากด Effect เรากด Add Effect Effect แรกที่เราต้องใช้เลย กดมาที่แท็บของ Morph and Transform แล้วกด อันที่สี่นะครับ Select หรืออะไรเนี่ยผมอ่านไม่เป็นนะครับ อันแรกปิดไปเลยอันที่สองเราก็เลือกมาก่อนนะครับงั้นเดี๋ยวมันจะไปปนกับอันแรก แล้วทีนี้เราก็เลื่อนมา สามจุดห้าศูนย์ แล้วกด Mark แล้วเราก็ดึงไปไว้ข้างหน้า อันที่สองแล้วก็เป็น สองจุดห้าศูนย์ เอ้ย สองจุดสามแปด ด้วย ก็ลากไปข้างหลังทีนี้เราก็กดตรงนี้ นี่ซ้ายล่าง เราก็ลากมาตรงนี้เลย ทำให้มันเป็นรูปโค้งอย่างนี้นะครับแล้วเรากดย้อนกลับ ส่วนอันที่สาม อันนี้ แล้วแต่เราจะประมาณไหนเลย ผมก็จะเอาสุดเลยนะครับ ก็ลากไปข้างหน้าที่ผมก็จะเอาให้มันเหลือ หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ แล้วก็ลากมาข้างหลัง แล้วก็ทำเหมือนเดิมเลยทำให้มันโค้งๆไอ้เส้นเขียวเนี่ย แล้วกด Add Effect มาใหม่ แล้วเราก็ มีกดมาของ นี่ครับ Distortion ทับ Warp อะไรเนี่ย เราก็เลือกอันนี้นะครับนี่อันนี้เลย แล้วเราก็กดอันล่างสุดอันอันที่เราเพิ่มมาใหม่มันก็จะอยู่ล่างสุดไปเรื่อยๆนะครับ มันจะซ้อนไปเรื่อยๆ อันแรกนี่ให้เราเลื่อนไปอยู่ประมาณ ผมจะเอาเป็น พันสี่ อืม แล้วเราก็กด mark mark ยังไง mark อย่างนี้นะครับ กดตรงนี้ นี่นี่ รูปสี่เหลี่ยม สี่เหลี่ยมรูปว่าวอันนี้ ที่มันจะมีรูปบอกตรงกลางนี่ เราก็กดไป ทีนี้ก็ลากไป ข้างหน้า อันนี้ผมจะเอาเป็น มันต้องบวกไปสองร้อยครับ พันสี่ก็เป็นพันหกเนาะ นี่ได้พันหกปุ๊บ แล้วก็ลากข้างหลัง แล้วก็หาตรงกลางนะครับ พันห้า มาแค่นี้ ก็ประมาณเอา พอเรา mark ตรงกลางปุ๊บ ไอ้อันตรงกลางเนี่ย คือเราต้องลากไปหาจุดเริ่มแรกของมัน หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ศูนย์ นี่ ทีนี้เราก็มา มันจะมีแบ่งเป็นสองช่วงนะครับ ช่วงหนึ่งกับช่วงสองเนี่ย อันแรกอันกลาง อัน อัน อันท้ายเนี่ย อืม แล้วก็มาครึ่งอันแรกก่อน ครึ่งของช่วงแรก ครึ่งช่วงแรกนะครับ แล้วเราก็ กด กดซ้ายล่างที่เดิมนี่ เพื่อจะทำอย่างนี้ แต่ช่วงที่สองเนี่ยเราต้องสลับนะครับ ทำให้ลูกศรชี้ลง โค้งลงนะครับ นี่ครับประมาณนี้ แล้วเราก็เปิดไอเนี่ย นี่เปิดไอนี้ จะลากยังไงวะเนี่ย เนี่ย อันนี้ครับ เนี่ยเนี่ยคืออันเนี้ยเนี่ยเนี่ยที่ผมเปิดสวิตช์ไปเนี่ย เนี่ยทีนี้ก็ได้ประมาณนี้ ยังยังไม่พอนะครับ เราต้อง ให้ความเบลอมันหน่อย ใส่กดไปที่ Add Effect Motion Blur เข้าไปนี่ผมก็จะเอา อันแรกของมันเลยเนี่ยขึ้น หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ เนี่ยครับ อืมแค่นี้ก็พอไม่ต้องมายุ่งอะไรกับมัน แล้วก็จะเพิ่มแสงกระพริบของมันหน่อย ไม่ได้กระพริบนะเพื่อให้มันจ้าๆเนี่ยช่วงหนึ่งแล้วมันก็จะค่อยๆเบาลง ผมก็จะเป็น หนึ่งจุดสามสอง อ่ะ เอาไว้ข้างหน้า แล้วก็มา ทำให้ไอ้เส้นขาวๆเนี่ยเนี่ยอยู่ประมาณกลางๆนะครับ อยู่ประมาณกลางๆของคลิป แล้วกด mark นี่ แล้วก็ลากไป ศูนย์จุด ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ เลยนะครับ คือต้นฉบับมันไม่มีไม่ไม่ได้เพิ่มแสงอะไร ยังไม่เสร็จนะครับ เราก็ กดมาตรงนี้ เดี๋ยว อันนี้เราต้องกดมาตรงนี้ ลากลาก อันบนลากไปทางซ้าย อันอันล่างลากมาทางขวานะครับ ให้มันเป็นเส้นโค้งรูปตัว เอส แนวนอนอะไรอย่างนี้ คลิปก็จะได้ประมาณนี้นะครับ อืมก็จะประมาณนี้อืม ที่เราก็ copy effect ไปไว้ทุกอันเลยครับ กด copy effect นี่แค่อันบนนะครับนี่อันนี้แล้วก็ไปวาง วางให้ครบทุก ทุกช่วงนะครับ เราจะไม่ต้องเหนื่อยครับ นี่ ใส่ครบทุกช่องเลยนะครับ อืมอ่ะทีนี้เราครบแล้วก็นี่ก็จะได้คลิปประมาณนี้ อืม ก็ประมาณนี้นะครับผม ก็ไม่มีอะไรมาก ส่วนใครที่อยากให้ผมสอนอะไรอีกก็บอกได้นะครับ อันนี้ก็สอนครั้งแรกของผม ผมก็ ยังไม่ค่อยมีประสบการณ์เท่าไหร่ ยังไงก็ขอบคุณนะครับ บ๊ายบาย